มังคลา
สวัสดีค่ะ
นาที
แม่พรรณีมาบวชนาคค่ะ
สวัสดียาวโย ดก็ให้
มาบวชหลานค่ะมาสู่ขวัญค่ะ
โหดหาย ดี
สู่ขวัญนาค
อันตรายลาคีให้สวงเข็นพวงให้โซน
ประเพณีทั้งบ้านแม่พรรณีคือประเพีณีทั้งบ้านพี่น้องบ่น้อค่ะ
ขอเข็นผีวินาศบริษัทนี้ไปพ้นท่า ไปคมแผ่เดชะฟงมันคำบันดาลพันที ขอให้หีบเส นี
เบิ่งประเพณี
สังฆาติฟุงให้
สู่ขวัญนาคทั้งบ้านแม่พรรณีค่ะ
เดชะญายฟุงเทน อย่าได้เป็นอันต
ประเพณีแต่ละบ้านก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ประเพณีบ้านแม่พรรณีค่ะ
รายสังจักสี ทุกให้หิงเทียมตนใจกังวลเดือดร้อนสาปะขอพรให้เสีย เดชะใน ลาวัน นี้ เอาชัยโยสามทีตีของสามทีเอาใช่
ใช่โย
ใช่ ใช่ สี สีสีสีชัยมังคลาสุภาสวัสดีวิเศษอดิเรกชัยเสียม ละสมบัติมีแก่ฝูงข้าทั้งหลาย ทั้งนรเทพานาคุตเทพาบุตรเทพายุดา อินพม ยมมาลา จตุราชทั้งสี่ทุกที่พร้อมจักรวาล กับทั้งภูมิสถานเจ้าที่ละพร้อมกันมา ทรงตื่นยินดีเซิงมังคลาลาสีอันวิเศษมือนี้พาเกตเข้าสู่ลาสีเป็นวันดีสุดขันนา อินทาพาทพร้อมตียังทั้งนาวังคาดคูพร้อมกันอยู่ซ้อนล้อนลาที่จรจันทาลืออังคันเถิกมหาชัย พุธประหัสไปเป็นโยชน์สุกเสาได้อุตตมาโยกพร้อมลักขันนา มือนี้ตามตำราว่าได้ลือถือหน่วย ชื่อว่าอุตตมาลาสีเป็นวันดีวันดิถีอามุตตโส อุตตมะโยอุตตมาราชา อุตตมาชัยยาอุตตมะเสธาม ลาวันนี้เป็นวันลาภะอันล้ำเลิศวันประเสริฐมงคล อุ่นแปลงดีแต่งแล้วพาขวัญแก้วโยกย่อมา ละมีทั้งท้าวพญาเสนาและอำมาตย์นักปราชญ์พร้อมมวลมา มีทั้งลุงตาและพ่อแม่เฒ่าแก่และวงศาพี่น้อง ละพร้อมกันมาสอนล้อนกันทวนนาหลายหลังเทมา มีทั้งหญิงชายและสาวบ่าวใจ คือดาวยินดีเพื่อจากบายสีเจ้านาง ละเจ้านาคเอ้ยเจ้านาคละเจ้าสิได้พัดผากห้องเคหาคำเอ๋ยสิได้ลาบิดา มารดาออกไป บวชสร้างผนวดในศาสนา เจ้านั้นคิดเห็นสังขา รังเป็นทุกขัง อนิจจังอนัตตา บ่มันเที่ยงผู้บิดเงียงไปมาเป็นอนิจจาบ่เลิกแล้ว
ตีทูบอยู่หน้าพระ โอ้ยเนี่ยเนี่ยแล้วแล้ว เอาจากดอก
ลาบ่ได้ว่าขันนุ่มเจชาลาเจ้านั้นคิดเห็นคุณบิดา หาคุณ มารดาเลี้ยงมาเป็นอัญญา ละเลี้ยงลำบากทุกวันคืน แต่อยู่ ละนายอุทนท้องแม่ลำบากแท้เฮืองนานเกียละการหนักหน่วงทอง ละพี่นาเอ้ย แลนพันพองน้อแม่เจ้าลำบากอดสาปินลาทองแอนคำเอ้ยลาพอถึงเขตขวบทวนสิบเดือนล้วนพอดี ลุง หลวงที่หลวงทอง ละแม่เจ้าห้องทั้งคาง สมพอควรเจ้าจังออกจากท้องแม่ทันมันดามุมทองมาเลิศแล้ว ลูกแก้วแม่เป็นชาย ทั้งตายายกระสุมเสือนย่อยกยืนเจ้าออกมา หลังคนหาไม่ได้เร็วกะจังตัดสาย อันเร็วจังแพ้สาย ลาลังคนหาได้ผ้าผืนกว้างเอามาแล้วทุ่มหอมละเพิ่นกะยอให้แม่ละแม่กะอุ้มกอดใส่ในอกยกเจ้า ขึ้นใส่ เผา อ้าวละแม่จังเอาเข้าป้อนแลวันแลสามคาบอาบน้ำให้แลวันแลสามเถือหรือสามที ละแม่กะพ้องขาดสี แม่กะถึงลูกไล่แม่นั่นเอาใจใส่ทุกคำเศร้าบ่มีค่าคัน ลาพันถึงละดูปีใหม่